สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 6 ตุลาคม 2567 ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านพ่ออ้วนนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดพ่ออ้วนงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่ออ้วนให้ 5 กับ 9 มาด้วยกันนะคะผู้ชมพ่ออ้วนจับคู่ให้บอถูกนะคะเมื่อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะคะว่าพ่ออ้วนจะเดินทางให้ตัวใด มื่อนี้มายังบ่เห็นพ่ออ้วนเลยนะคะ แม่ว่า พ่ออ้วนไปหน้านะคะผู้ชม สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะเอา
ฮัลโหล อยู่ไสครับพ่อ
บ่าวเฒ่ากำลังโทรหานะคะผู้ชม
อยู่ไสครับ
อยู่ตรงหน้าไปแล้ว
เอามาหาอยู่บ้านนี่นี่ ไก่บ่อยู่หน้า
ก็ เดินมาไกลไปได้แล้วก็อยุดฝากโรงเรียนดีแล้วโรงเรียน
นั่นแล้วเออให้ผมถ่ายอยู่นี่บ่จะเข้ามาง่ายบ่ จะเข้ามาง่ายบ่
เดี๋ยวนี้อยู่ไสเลย
อยู่บ้านนี่แล้วอยู่น้ำแม่นี่แล้ว แม่มันมาพ่อเออก็เลยโทรหา
ยายบอกว่า
บอกเพิ่นว่าอยู่เดี๋ยวนั้นลองโทรถามมึงดูว่าซั่นเออจะเข้ามาบ่หรือจังไดพ่อ
สิทาบ่กัน
เสียทาโดนโดนบ่โดนบ่
เราบ่โดนสัก5 นาที
เออครับครับถ่ายอยู่นี่นะพ่อเอา
อ๋อ
ครับครับผมครับผม
บ่าวเฒ่ามาโทรหาพ่ออ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่ออ้วนกับมานะคะรอจักหน่อยก่อนนะคะ
มาแล้วท่านผู้ชมคุณพ่ออ้วน
<laughs> บิดมาเลยบ่พ่อ
ยึดมาเลย
<laughs>
เอาเดี๋ยวจะรอ
นาทีหรือ 30 นาที
เออ
เอาพ่ออ้วนมาแล้วค่ะผู้ชม
ไปหน้ามาท่านผู้ชม
ฟังน้ำกัน
FC ยังบอกอยู่ฝากมาหาพ่ออ้วนแน่มาสั่น
โอ้ย
ว่า
โอ้ยบาทนี่เออแม่นี่
หากับเก่านี่ เออ
น้ำก็ว่านำกันดิโอ้ยฮะ
ไปไสมากกว่าพ่อ ไปไสมากกว่า
ไป ตัดปาล์มนะเขาจะบ่ตัดออกเป็นผู้เก็บหมากล้น
เป็นผู้เก็บหมากล้วน
ตอดนั่งไว้มันละ
เอามีสวนปาล์มบุญติเดียวพ่อ
มีอยู่ 3 ไร่นี่ละ
โอ้สามใบนี่พ่อ อยู่ไกลปะ
มัน 100 ต้นเหรอ
อยู่ไกลปะ
ประมาณ4 กิโล
เอาพ่อหันมาทางพี่พ่อหันหน้ามาทางพี่เออจังแจง
4 กิโล มีเตี้ยนก็
นี่อันเก่า อันเก่าพี่น้องโอ้ยว่าจะได้หิ
โอ้ย ว่าได้อยู่
วเนี่ยนะพ่อเนาะหากับเก่ามานำกันคักพี่น้อง
เนาะคือมากันครับว่า
เออ บ้าวเถาเก่าลอตเตอรี่ตะหะเก้าหาอิ้ว
เนี่ย ตัวเก้าหาที่หาเก้าเบา
มีไหม หาเก้าบ่เอา
เว้ย หลักสิบมาหลักสิบน้อย ประกบคู่ที่ได้ที่ได้
เสียดาย
ที่ได้
ตัดแล้วเหรอบ่พ่อ
มีแล้วเหรอ
บ่ปาล์มตัดแล้วเหรอบ่ก่อนเข้ามาเนี่ย
โอ้ปั๊มโอ้บ่แล้วเขาตัดผู้เดียวน้องๆเป็นผู้เก็บหมากให้เขาซื้อ
เอากินข้าวแล้วบ่พ่อ
เมื่อกี้ว่าจะบ่กินเลยเพราะกันตัด
มีจากต้นก็พ่อมีจากต้นปาล์ม
ประมาณ100นี่ละ
ปาด
มันต้น
อืม
3-4 ไร่นี่5 ไร่นี่
3-4 ไร่เนาะพ่อ
อืม
ปาล์ม ผู้ใดเฮ็ดไว้ให้ผู้ใดปลูกให้
ปลูกเอาเองแต่พุ่นแล้วมันได้10
ปลูกแต่
ปีแล้ว
โอ้ที่พ่อ
มันสูงแล้วนะแค่ พุ่นหลังคา
จนว่ามันเป็นหมากแล้วบ่
มา
อืมเอาปาล์มนี่เขาขายจังได๋พ่อขายเป็นกิโลบ่
กิโลละ
กิโลละ
5 เทียกับ4 บาทกว่าห้างให้กับ5
สิ
บาท โลนึงไปขายพุ่นนี่ไก่อยู่บัดคำไก่
อืม บ่ได้ลงไปวัดนำเขาเจ้าบ่คือว่าใกล้จะบุญแล้ว
จักเราบ่ได้ห่วงเลยวัด
<laughs> เขาจะไปจักสาน
เจ้า จัดสารอยู่ที่
เออเขาจะเฮ็ดไอ้จักสานใส่
จ้ะ
เออสิแม่นเออบุญก็ว่า
กล่องใส่กล่องกล่องกฐิน
เออบุญก็ว่าวันที่20ว่าซั่นล่ะนี้บ่ว่าซั่นล่ะบ่ได้ประชุมนำ
จ้ะ
เอ้า
เอ้า
มื้อมื้อโฮม19เบิ่นบ่พ่อ
วัน
อืม
คือว่า20
เขาจะมากินลาบ18มื้อโฮม 19 20 ถวาย
เด้ สิแม่นบ่จักแล้ว
เออ
<laughs> มื้อ20ทอดที่ก็ว่าซั่น
เออ 20ทอด
เออสิแม่นสิแม่น
เออ
เออมากินลาบวันที่18
เออ
มันต้องอยู่
อยู่บ้านผมกินลาบวันที่ 19 มื้อบุญมื้อโฮม 20
19 โอ้ <laughs> โอ้
อืม
มันอยู่ตรงกันอยู่เนาะ
เออเอา
เอานี่ละ
ได้ต้องงวดแล้วเนาะพ่อ
นี่ละงวดนี้ก็ได้
ของพ่ออ้วนบ่ได้รอโดนดอกพี่น้อง
อืม
จะได้หิ้วบ่งวดนี่เอา
ที่บ่หิวอยู่บ่เขาอยู่บ่
วิ่ง2กับ8
แล้วก็แบบ
22 26 29บ่เคยเห็นเลขเบิ่นของพ่ออ้วนจักเทื่อเด้อ
นั่นแล้ว <laughs> หัวก็เบิ่นแท้
เออ
อีกัดเบิ่น
82 86 89 โอ้89นี่ตรงถึงพ่อใหญ่เงา
เออ
ค่ะ
ตรงถึงพ่ออยากดังนี่89นี่
เดี๋ยวนี้สิเอาสองตัวนี่ละนี่
เออ จะเน้น2ตัวนี้
เออเล่นสองตัวบัดนี่หลักแปด
82แม่แล้วก็ว่าฝันดีเด้
เด้เออเอานี่ละครับนี่นั่น
เออ ฝันเห็นบ้านเลขที่ป่ะแม่
เขา
บ้านเลขที่ผู้ใดก็แม่
ที่พ่อใหญ่สมบูรณ์บ่
อืมแม่เพิ่นว่าฝัน
โอ้มาล่างเออฟัน
ว่าเห็นเฮียนหลังนั้นว่าซั่น
เออแม่นแม่นมันตรงพอดี
บ้านเลขที่เพิ่น28 ว่าซั่น
เอาอันนี้ละ
82บ่แม่ บ้านเลขที่ 82เอา
นี่ 82 มันแอบอยากมานำกันแล้ว
มันจะมานำกันอีกบ่คืองวดที่แล้วเนี่ย
เออ แต่ว่า
บ่าวเฒ่าก็ว่าอยู่พ่อมันจะมานำกันได้ 59นี่
เอ้ยเออก็แม่นอยู่เนาะเออมานำกันอีหลีเว้ย
เออ อืม มานำกันคักพี่น้อง
มานำกันอีหลีเออ
59ก็จับแค่50 53 57 59บ่ได้จับ9กับ90 93 97บ่ได้จับ95
บ่แล้วของมันวิ่งสองตัวนี่แล้วบ่ได้เอาใส่
เลยบ่ได้หิ้วสำเนาะพ่อเนาะ
เออบ่ได้เอาใส่กันบ่ได้เอาใส่หลักนี่เนาะ
ค่ะ
<laughs> มันบ่เข้าแม่หลักไอ้แม่ธรรมดา
เออ
โอ้ยมันมาดูแต่บักหงหลักร้อยหลัก
อืม เอ้า
หลักร้อยหลักสิบ
6จะบ่มาอีกบ่86 นี่
หกก็นี่แล้วเนี่ยนี่มีเท่านี้สอง
แต่ว่าพ่อจะเห็นเน้น82กับ89
เนี่ยว่าเดี๋ยวมันขวม
เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม
แปด แปดสองกับแปดเก้า
นะครับผม
เอาเขียน
เอาเขียนก่อนพ่อ
ฟ้าวมาเลยแม่นบ่พ่อได้ยินเสียงโทรศัพท์
เอาก็มาตัวคันว่าถ่าอยู่เนี่ยเนาะก็ย่าน
หาพ่อ
<laughs>
<laughs> ย่านมันพลาดเนาะก็
ค่ะ
มีเราบอก
มาแล้วก็เลยเอ้า
เออ
รอก่อนว่าซั่นบ่าวเฒ่าเพิ่นว่า
อืม อืม
เลยโทรหาพ่ออ้วนเลยนะคะ
อืม คือสิบ่โดนมาเรื่องที่ว่า แล่นมาเร็วอยู่
เอ้าถ้าบ่กินข้าวเที่ยงสิบ่หิวข้าวบ่พ่อ มันคือบ่ายแล้ว
มันสั่น บ่ายหนึ่งแล้วบ่ายหนึ่งกว่าแล้ว
เดี๋ยวพอดีกับเขามาจะกินข้าวแล้วเนาะพ่อ
เออก็พอดีเดี๋ยวเขาไปสู้ไอ้กิน
อืม
ร้าน
โอ้ ตัดสองคน
ให้ร้านกาถา อืม
โอ้
หลานเป็นผู้ขึ้นตัด <laughs> บ่แล้วถามว่ามันบ่เข้ามาว่าซั่นเลยสิเอาของไปส่งมันอยู่
พอดีเอาเขาไปส่งน้ำเลย
เออ
จับ82น้ำกันเลยเนาะพ่อ
เออเออ82 89 เอาโลด
สิเขียน
สิบ่มาซะบ่
เอาเขียนใจก็ได้ตัว
86
<laughs> เว้ย89จะเขียนหั่น ถือเขียนเออ89แล้วก็บ่เอาจักท้ายจัก86 เอาโลด
เดี๋ยวผมเอาไม่ก็เป็นยัง
ใบไม้ติ จะมักอยู่นี่เก้าหลัก
อืม
บาดทานมาบนนี่
ค่ะ
มันหันมันมาล่างเนาะ
เอาบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผมตัวยังไงพ่อใหญ่แม่ใหญ่จึงจะเห็นชัด
เออละ
2กับ8เด่นตัวใดล่ะพ่อ
2กับ8
เด่นตัวใด2 กับ 8งวดที่แล้วนี่5กับ9นี่พ่อเพิ่นเด่น 9มา 9มาถึง 5อันนี้เด่น 8มักคู่ใดล่ะพ่อ
มันก็เดือน8แล้วเนาะ เดือน 9 มา 9 เออบัดนี้เดือน8 สองคู่นี่
2คู่งวดนี่
ปากกาเออพวกผมไม่รถมันถือว่า <laughs> สิแม่นบ่
วงกลมไปเลย หาลอตเตอรี่ได้พี่น้องได้เป็นแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหาลอตเตอรี่หาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
รุดหรือบ่รุดบ่รุด เอา เออ
นะครับ พ่อเพิ่นให้เด่นนี่งวดที่แล้ว เลขวิ่งแม่นคักพี่น้องหิ้วกับบ่ได้หิ้วน้ำพ่อเพิ่น
วันที่ประกบคู่ถือมันนำกัน
เสียดายถ้าจับใส่กันอีกคู่นึงก็หาเก้าตรงๆมาหากับเก้านะครับงวดนี้2กับ8
เอ อสิแม่นอยู่ มันบ่ได้จับยาก
บ่ได้จับยากมี 82
<laughs> มีแล้วเหรอมีแล้ว 82 <laughs> มีแล้ว2กับเนี่ย82มีแล้ว
จับให้เล่นบ่พ่อ
ครับ
วัดนี่
หลัก2 2 2ถ้า 6 ยังอยู่ก็จะเป็น26นะพ่อเนาะ
2 2 2 2 เออ26เออโอ้ทิมเลย
บ่เป็นหยังพ่อปิวไปแล้วนั่น29
เออนี่ละ
หลัก8 82 86 89 พ่อเพิ่นเน้นให้82กับ89กับ 86ก็เป็นตัวร่อง
อืม อืม ถ้าหก เออตัวร่องเลยเขาทำมาสอง หกขนมมาอีก
นี่ โอ้แต่เก่าเหล็กพออ้วนบ่มีเหล็กเบิ่นงวดนี่คือมีเบิ่นเนาะ22นี่
<laughs> แปลกอยู่สิเนี่ยมันคือแปลกมันมาได้บุญเนี่ย
บ้าวเฒ่า สูตรนี้คือมี 22
งวดนี้มาแปด
นี่สูตรนี่มีแปลกมีเบิ้ลสองสอง
มี3ตัวอีกบ่งวดนี้มี3ตัวบ่พ่อ มักตัวใดใส่
เออ สามตัวมันก็บ่เข้านำกันเนาะ
เอ้ย
เขาแต่หกอย่างเดียว
มีแต่ 66มาแต่หลักร้อย
แต่หกยามใดก็ได้แบบ
6
มีงวดเดียวนึงเนาะบอกถึงหกเนาะ
คัน6ก็จะเป็น682 689นี่บ่
เออหก <laughs> กันหกมาอีกก็ดีตัว
เอาใส่บ่พ่อ
เออ
เอาจับบ่พ่อมักตัวใด3ตัวเหลือแต่แค่2ตัว
นะ สามตัวก็เอา โอ้ยเอาสี่สี่
4บ่พ่อ
สี่หลักร้อย
พ่อมัก4หลักร้อย4ยังพ่อ
ที่นี่
4ตัวใด
482นี่ละ
482กับ 489
เขียนไว้ ปานใดเนาะ FC ซื้อมันมันสิ บ่ปังปังบ่
เอาพี่น้อง
บ่ดังปังปังนี่บ่งวด
เผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัว482 489นะหาลอตเตอรี่82กับ
อืม อ่า เออ
89นี่เอาหลักร้อย4ใส่หามาเลขท้าย3ตัวเนาะพ่อเนาะ
อืม เออเอา อันมันตรงกันก็พยายามติดตัวนี่โอ้
พอเงี้ยว
เฮ็ดตรงกัน
พ่ออยากดังกันตรงกัน
โอ้คือตรงกัน
89ตรงกันคักพี่น้องงวดนี่
เออเอา
สามเซียน
ปาดเทียน
สามเซียน
ปาดเทียนที่ตรงกัน
เพิ่นพอดี
เนาะ
เมื่อนี้
อืม
เพิ่นมา
โอ้อยู่วัด
ร่วมตัวกันอยู่นั่น
โอ้ไปอยู่วัด
จักสารเพิ่นใจไอ้เฮ็ด
เห็นเห็นด้านพ่อท่าน
อยู่นะ
<laughs> พ่อท่านนี่
เออ โอ้งวด
เออ
เอางวด73
โอ้ถือเทียนึง
งวด 73ถือของเราอยู่
ค่ะ
โอ้ถือเทียนึง
งวดนั้นเพิ่นบ่ได้ออกคลิปให้เพิ่นเพิ่นเขียนให้เออ เอานะครับท่านผู้ชมเอานะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อพ่ออ้วนนะครับผม
ตอนนี้ เออ เออ
16 ตุลาคม 2567 พี่น้องเป็นแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งแนวทางลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ
เออ เออลอตเตอรี่ยังหลายมืออยู่หรอกงวด
นะครับ วิ่งเด่น 2 กับ 8 เน้นที่ 8 บนล่างหลัก
อืม
2 2 2 2 6 2 9หลัก 8 8 2 8 6 8 9นะครับ3ตัวเพราะว่าเอาหลักร้อยใส่เอา4ใส่482 489 หาลอตเตอรี่ไว้พรวงให้82
อืม เอา
กับ 89 นะครับท่านผู้ชม
ไม่ยังต้นแล้ว
เออ แม่เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้82นี่ล่ะเพิ่นว่าฝันเห็นเออ
เออได้ไปสองมันมาเขาก็เลขพอดีเฮ็ดไว้เนี่ย
อืม
เอาคือสิมาตรงกันนี่มีรอบนี่ว่าซั่น
เออ
ฝันไหนสิฝันแม่นนี่ว่าซั่น
อืม ใช่ล่ะรอบเมื่อกี้เอา
รอบนี้ที่
นี่ เห็นไหมครับ ของพ่ออ้วนเขามาหลายงวด
มันเข้าหลายงวดแล้วมันเลยว่าหลุย
เขามาสามงวดติดนะพ่อเนาะ งวดที่สี่หลุด
เออหลุดไม่ได้เขาจะเล็กวิ่ง
งวดที่ห้า อันนี้มาโอ้พี่น้องเนาะครับหาเก่ามานำกัน
อืม เนี่ยเขาจะเล็กวิ่ง
เอา
เข้าก็ได้
บ่าวเฒ่าคิดว่างวดนี้บ่แน่ กลับเขามาอีก เอาขอบคุณพ่ออ้วนครับผม
ขอบคุณค่ะพ่ออ้วน
เอาวันดีวันดี
ให้ได้โชคได้มาอีกเนาะพ่ออ้วนเนาะ
โชค
อากาศ
ค่ะ
มัน
เริ่ม
ดัง
เอาพอกันใหม่คลิป
เย็นแล้วเนาะพ่อเนาะ
ปังๆเอา
หน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดี
พ่อ
โชคมัน
ค่ะ